น่ากลัวจะเอาไปลง ทุกคนฉันพา ทุกคนมาเที่ยวแล้วพอใจไหมล่ะพอใจครับ เจ้าฟ้า โอเค แต่ตรงนี้มีข่าวว่าระวังนกยักษ์ด้วยล่ะ มันมีรังอยู่ตรงนี้มันทำรังอยู่ไม่สิมันไม่ได้ทำรังมันอาศัยอยู่แถวนี้ นะ ได้ครับ เจ้าฟ้า งั้นผมจะให้เจ้าหุ่นยนต์ไป ดูนะ ไม่ได้ไม่ได้กำลังกินน้ำมันอยู่ โอเคงั้นก็จะให้เจ้าเขียวไปดูแล้วกันนะ โอ้ยนี่มันนกยักษ์ ไม่ช่วยฉันด้วยนกยักษ์ที่กำลังฆ่าเจ้าเขียว ต้องหาอาวุธแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเมื่อกี้เสียงเปลี่ยนวะ เออสงสัยคนภาคมันเสียงเปลี่ยนมั้ง ยังไงเจออาวุธแล้วขว้างไป โอ้ฉันลงไปได้สักทีดีนะที่ฉันไม่ตาย โอเคเจ้านกยักษ์มันตายแล้ว กลับบ้านกันดีกว่าพวกเราไม่สิเราจะ ต่ออีกอยู่แต่เมื่อกี้มือใครวะ โอเคฉันตาฝาดไปเองตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวค่อยนั่งแท็กซี่กลับแล้วกันนะ